สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่จะพาทุกคนมาพบกับรถยอดนิยมอีกคันหนึ่งกับรถกระบะ Hilux Revo คันนี้ค่ะ ต้องบอกว่าประวัติของคุณลูกค้าท่านนี้ไม่ธรรมดาเลย แต่ว่าไม่ธรรมดายังไง เราไปพบกับพี่โต้งของเรากันเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ พี่โต้งคุณลูกค้าเจ้าของรถท่านนี้เนี่ยเป็นใครมาจากไหนอะไรรู้จักเราได้ยังไงล่ะคะค่ะ
ครับ ลูกค้าท่านนี้เป็นชาวต่างชาติซึ่งรู้จัก
ค่ะ ค่ะ
Rocket Sound เราทางสื่อโซเชียลมาก่อน
อ๋อก็คือดูออนไลน์แล้วรู้จักเราแล้วเอารถเข้ามาค่ะ
ดูออนไลน์เรามาก่อนแล้วก็เข้ามามาทำกันที่ร้าน แล้วก็วางคอนเซปต์รูปแบบ
ค่ะ
ทีแรกพี่ก็เข้าใจว่าจะใช้ในประเทศไทยปรากฏว่าไม่ใช่
อืม อ๋อค่ะเอามา
พอทำรถเสร็จจะส่งกลับไปใช้ที่ประเทศที่บ้านเขา
เอาเข้ามาโมในประเทศไทยโดยเฉพาะปรับเปลี่ยนเครื่องเสียงนู่นนี่แล้วเอาออกไปนอกประเทศค่ะทุกคน
ใช่ครับ ครับผม
อ๋อ โอเคค่ะ
ก็เป็นเกียรติทางร้าน Rocket Sound ที่ได้ดูแลลูกค้าทั้งคนไทยและต่างชาติ
โอ้โห
ครับผม
import มาเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยว export ออกค่ะสำหรับคันนี้
<laughs>
แล้วคุณลูกค้าเจ้าของรถท่านนี้ติดตั้งระบบชุดเครื่องเสียงอะไรบ้างคะพี่โต้ง
งั้นเดี๋ยวพาทุกท่านไปชมกันเลยครับ จะได้เห็นระบบกันว่ามีอะไรบ้าง
โอเคค่ะ
เรียนเชิญครับ
ค่ะ
เริ่มต้นจากชุดด้านหน้าเนี่ยจะเป็นชุด
ค่ะ
สาม ทางของ Quartorigo นะครับ tweeter กับ
ค่ะค่ะ
midrange เราก็จะขึ้นที่เสา A ส่วน mid bass เราก็จะติดตั้งในประตู
ตำแหน่งนี้
ติดตั้งตามคอนเซปต์ของทางร้านและก็ของทางคุณลูกค้าที่ต้องการตกแต่งแสงสีด้วย
อืม
นิดนึงนะครับ
ค่ะ
เราก็จะแต่งด้วย แอล อี ดี ตามที่คุณลูกค้า request มา
แอล อี ดี ที่ทุกคนเห็นนะ ไม่ใช่แค่ตรงบริเวณเสียงกลางที่เห็นตรงนี้นะ ที่ที่เห็นคือในส่วนของ mid range คือตัว mid range เองแล้วก็ tweeter ก็ตกแต่งไฟด้วยทุกคน นี่เลย คอนเซปต์เดียวกันทั้ง สาม คู่ค่ะ
ในส่วนของด้านหลังเราก็จะทำคอนเซปต์แบบเดียวกับประตูด้านหน้า
ค่ะ ค่ะ
แต่จะใช้เป็น สอง ทางนะครับก็คือมี
ว้า ว
วูฟเฟอร์กับ tweeter
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ออกแบบดีไซน์คอนเซปต์แผงประตูให้กลมกลืนกับทางชุดด้านหน้าครับผม
คือในส่วนของเสียงกลางนี่คือเราติดในตำแหน่งเดิมของรถเลยใช่ไหมคะ
ตำแหน่งเดิมของรถแต่ปกติแล้วเนี่ยตำแหน่งเดิมของรถจะถูกปิดด้วยแผงประตู standard แต่อันนี้เพื่อให้เสียงเปิดและคมชัดขึ้น
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็จะดีไซน์เปิดแผง
ค่ะ
standard ออก แล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่เพื่อใช้ตะแกรงรังผึ้งที่มีขนาดของช่องระบายเสียงได้กว้างขึ้น
อืม อ๋อ
เสียงก็จะออกได้คมชัดขึ้นนะครับ
ลำโพงเนี่ยติดตำแหน่งเดิมแหละ แต่ว่าหากเราติดในช่องเดิมๆเลยคือแผงประตูเนี่ยมันจะกั้นหน้าลำโพงค่ะทุกคน ทำให้ลำโพงเนี่ยถ่ายทอดเสียงออกมาได้ไม่เต็มที่ แต่ว่าติดอย่างนี้คือเราจะเปิดหน้าลำโพง
เปิดหน้าลำโพงแล้วก็สร้างตะแกรงรังผึ้งที่ของ
ขึ้นมาออกมา ค่ะ
standard จะพื้นที่เล็กกว่านี้เราจะใช้ตะแกรงรังผึ้งที่มีขนาดช่องที่ใหญ่ขึ้น
ค่ะ
เพื่อให้เสียงถ่ายทอดออกมาได้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ เป็นหน้าลำโพงก็เลยสามารถถ่ายทอดเสียงออกมาได้เต็มๆเลยทุกคน
ใช่ครับ
พี่เชื่อว่าระบบระดับนี้เนี่ยเราจะต้องติดตั้งแอมป์ในการขับลำโพงแน่เลยใช่ไหมพี่โต
ใช่ครับน้องนัตตี้ก็คือในระบบตัวนี้เราจะใช้แอมที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
ดี เอส พี amp ในตัวเลย ก็คือทำหน้าที่เป็น
ค่ะ
power amp ด้วยเป็น ดี เอส
ค่ะ
พี ด้วย เราก็ใช้เป็น
ค่ะ
ดี เอส พี amp ของ Prism ที่เป็น
ค่ะ
สิบจุดแปด ดี เอส พี
อืม
ซึ่งเราจะติดไว้ในตำแหน่งใต้เบาะคนขับ
อ๋อ
ซึ่งจะควบคุมลำโพงกลางแหลมทั้งโซนหน้าและด้านหลังเลย
ค่ะ เป็น ดี เอส พี ด้วยนี่คือยังไงคะพี่โต้ง
เป็นดี เอส พี เนี่ยหน้าที่คือ power amp เนี่ยคือขยายเสียงให้ประสิทธิภาพของลำโพงออกได้เต็มประสิทธิภาพแต่ในส่วนของ
ค่ะ ค่ะ
ดี เอส พี เนี่ยก็จะไปปรุงแต่ง ในเรื่องของความถี่ของแต่ละย่านตามที่คุณลูกค้าชอบ
ค่ะ ดี เอส พี ง่ายๆค่ะทุกคนคล้ายๆเครื่องปรุงนั่นเองทำให้รสชาติอาหารที่ทุกคนทานเนี่ยแบบมีรสเผ็ดรสกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นค่ะ
ใช่ครับ นอกจาก ดี เอส พี Amp เนี่ยเรายังมีชุดของ
ค่ะ
Subwoofer ซึ่งจะมีแอมป์ตัวที่สอง
ค่ะ อืมค่ะ
เราจะติดตั้งในตำแหน่งเบาะด้านซ้าย เป็นรุ่นเอส
อืม
คิว หนึ่งจุด หนึ่งสอง ของ Prism นะครับ
อ๋อค่ะในส่วนของซับค่ะพี่โต้งเราติดตั้งยังไงคะสำหรับคันนี้
ในส่วนของ sub เนี่ยสำหรับรถกระบะสี่ประตูเนี่ยพื้นที่จะมีข้อจำกัด
ค่ะ อืมค่ะ
ในเรื่องของการจะวางตู้ sub ของทาง Rocket Sound เราส่วนใหญ่เนี่ยจะมีแบรนด์ของ Gladen ซึ่งออกแบบมาเป็น
ค่ะ
sub slim
slim คือมีขนาดบางใช่ไหมคะอืม
ขนาดบางมากและให้เบสที่ลงได้ย่านความถี่ที่ค่อนข้างลึกเลย
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับไม่ได้แพ้กับ sub ที่มีช่วงชักลึกๆเลย อันนี้ก็จะเป็นรุ่นยอดนิยมสำหรับรถที่มีพื้นที่น้อยๆ อย่างกระบะสี่ประตูนะครับ
อืม เพราะฉะนั้นเราก็เลยสามารถตีตู้ไว้ที่บริเวณด้านหลังของผู้นั่งได้เลย
ด้านหลังของเบาะพิง
เพราะฉะนั้นผู้นั่งทางด้านหลังเนี่ยก็ยังสามารถนั่งแล้วก็พิงใช้งานได้ตามปกติเลย
นั่งได้เหมือนรถ standard เลยใช่ครับ
ตัวหน้าซับเราถึงต้องออกแบบเป็นตัว curve รับอย่างนี้ล่ะคะ
เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อ safety ไม่ให้หน้าลำโพงชนกับผนังของเบาะครับ
อ๋อทุกคนมีที่มาที่ไปนะคะสำหรับการออกแบบนอกจากจะสวยงามแล้วก็คือมีประโยชน์ด้วยค่ะตรงนี้ยังไม่เสร็จดีพอเสร็จแล้วเราก็จะประกอบเบาะเข้าไป
<laughs> ครับผม ใช่ครับ จะประกอบเบาะก็จะเป็นเหมือนรถ standard เลย
อืมตรงนี้ก็จะมองไม่เห็นเลย
ครับ ไม่เห็นแล้วใช่ครับ
แต่ชิ้นงานที่มองไม่เห็นค่ะทุกคนมาดูใกล้ๆคืองานก็ยังละเอียดแล้วก็หุ้มได้สวยงามอยู่นะคะ
ใช่ครับเนี่ยอย่างตอนเข้าขอบทุกส่วนเนี่ยเราจะเข้าเหมือนเป็นมาจากโรงงานโตโยต้าเลย
แล้วสำหรับคันนี้มีคำถามต่อค่ะพี่โต้งคือตัว front เนี่ยเราใช้เป็น front ของอะไรหรือว่าเป็น front เดิมๆมาจากโรงงานคะ
คือ front เนี่ยทางคุณลูกค้าเน้นเรื่องของคุณภาพเสียง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ด้วย front ของรถเองเนี่ยก็มีหน้าที่ที่ครบครันอยู่แล้ว อย่างเช่นจะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาทุกอย่างออกมาในตัวนี้ลูกค้าก็เลยบอกว่าคงคอนเซปต์เดิมจะไม่เปลี่ยนหน้าจอ
ค่ะ อ๋อก็คือใช้หน้าจอเดิมเลยค่ะ
หน้าจอแล้วก็จะเสริม front ที่ให้คุณภาพเสียงของ
อา
Alpine รุ่น ยู ที เอ็กซ์ เอ็ม ศูนย์หก อีกเครื่องหนึ่ง
อ๋อ คือ front เดิมค่ะทุกคนเขาลิงก์กับระบบการใช้งานเดิมๆของรถทั้งกล้องสามร้อยหกสิบองศาและอื่นๆก็เลยเลือกที่จะไม่เปลี่ยนแต่ว่าหากต้องการคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นสำหรับคันนี้พี่โต้งก็เลยบอกว่าเราได้เพิ่มเติมในส่วนของ front Alpine เข้าไปใช่ไหมคะพี่โต้ง
ใช่ครับ ใช่ ถ้าเอาเน้นคุณภาพเสียงก็จะเลือกเล่นจาก Alpine เป็นหลัก
ค่ะ อืม
ส่วนของเครื่องเล่นเดิมก็ยังสามารถเปิดใช้งานได้ด้วย
ค่ะแล้วเจ้าตัว
นะครับ
front Alpine ตัวนี้เนี่ยเราติดตั้งไว้ที่ตำแหน่งไหนคะ
ตัวเครื่องเนี่ยเราจะติดตั้งไว้ใต้เกะด้านซ้ายนะครับส่วนตัว display ควบคุมเนี่ยเราจะมาติดตั้งแถวแถวใต้ที่จุดบุหรี่
อืมค่ะ
เพื่อให้คุณลูกค้าเลือก
อ๋อ
control เปลี่ยน track เปลี่ยนซอสได้จากหน้าตัว
อืม
display ควบคุม
ทำอย่างนี้ก็จะได้ไม่เกะกะแล้วก็ไม่กินพื้นที่การใช้สอยเยอะค่ะเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยติดตั้งซ่อนไว้ที่ใต้เก๊ะเลยแล้วก็ส่วน
ใช่ครับ
display ติดตั้งในตำแหน่งที่ใช้งานง่ายก็คือบริเวณใต้คอนโซลทางด้านล่างนี่เองค่ะ
ใช่ ครับผม
และนี่ก็คือหนึ่งระบบชุดเครื่องเเสียงในรถกระบะ Hilux Revo ที่ปี้กับพี่โต้งเอามาฝากทุกคนกันในวันนี้นะคะ
ครับผม
ต้องบอกว่าสำหรับรถคันนี้เนี่ยมาไกลเลยค่ะ จริงๆมาจากประเทศอะไรคะพี่โต้ง
ใช่ครับ เขาชื่อประเทศเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเรียกยากนิดนึงประเทศซีเชียสซึ่งอยู่ทางแอฟริกาตะวันออกในมหาสมุทรอินเดีย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อ คือมาไกลมากคันนี้
นะครับ ใช่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพอเราติดตั้งสมบูรณ์แบบเสร็จแล้วเนี่ยต้องขนขึ้นขนส่งไปส่งรถกลับที่บ้านเขา
ค่ะ โอเคค่ะสุดยอดเลยค่ะก็หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบในเรื่องของระบบชุดเครื่องเสียงนะคะ
ครับ ครับผม
หรือว่ารู้สึกว่าระบบรถเดิมเนี่ย เสียงยังไม่ตอบโจทย์สามารถปรึกษามาที่เราค่ะ Rocket Sound เราอยู่ที่ไหนคะพี่โต้ง
ครับผมอยู่ที่ปากซอยรัชดาภิเษกสามสิบหกครับ
หรือว่าจะโทรมาที่เบอร์
ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สอง เก้า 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 ครับ
หรือว่าใครจะติดต่อมาที่ช่องทางออนไลน์ก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Rocket Sound Thailand Line at s i Rocket Sound แล้วก็ YouTube Rocket Sound Channel คลิปนี้ชอบยังไงอย่าลืมกด subscribe ให้พี่กับพี่โต้งนิดนึงนะคะ มีอะไรดีๆเรามาฝากใหม่วันนี้ไปก่อน
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ